มันไม่มีอะไรจะให้ทำน่ะมันมันสามารถทำได้แค่แบบเอาเม็ดถั่วเขียวออกครั้งละสองเม็ด
ถูก ครับ
ครั้งละสองเม็ดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมฮะ
อ่า
เออ
เอา
ไม่เอาครับ ผมว่ารถมีปัญหาหรือเปล่า ยังยังไม่เสร็จหรือเปล่า
อาจจะต้องเขาคงวัดในวันพรุ่งนี้แล้วล่ะครับ
วันนี้ต้องดูเวลาเขาแล้วครับเท่าไหร่เข้าเส้นเท่าไหร่ก็ต้องจบเท่านั้นครับ เท่าไหร่เวลา ยี่สิบเอ็ด แปด แปด สามครับต้องบันทึกไว้นะครับ
ครับ
โอเค